ชายที่ตายไปแล้วเมื่อสามวันก่อนตอนนี้กลับลืมตาขึ้นในห้องผู้ป่วยอย่างปาฏิหาริย์เมื่อเห็นว่าในที่สุดลูกชายก็ฟื้นขึ้นมาดวงตาอันเย็นชาของลิ่งเฉินก็น้ำตาไหลรินลงมาทันทีหากไม่ใช่เพราะตระกูลลิ่งของเขามีหลักฐานลึกซึ้งมียาเทพโอสถรักษาบาดแผลที่สืบทอดมาจากโบราณต่างๆก็คงไม่แน่ว่าจะช่วยชีวิตลูกชายกลับมาได้เมื่อครู่นี้เองเขาได้ยินจากปากของหลงซุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจิงตูเมื่อไม่นานมานี้ลูกชายถูกลอบสังหารผู้อาวุโสเจ็ดไปสืบสวนก็ถูกคนดักสังหารไม่รู้เป็นตายร้ายดีตระกูลลิ่งตระกูลลิ่งไม่ได้เกิดเรื่องเช่นนี้มากี่ปีแล้วเมื่อคิดถึงตรงนี้ทั่วร่างของลิ่งเฉินก็แผ่จิตสังหารอันท่วมท้นออกมาลิ่งอูซวงที่เพิ่งรอดตายจากประตูผีร้องให้ตะโกนเสียงดังท่านพ่อท่านต้องแก้แค้นให้ข้าให้ได้คนร้ายมีสองคนคนหนึ่งอ้างตนเป็นอั้นหวางถนัดใช้อาวุธลับต่างๆอีกคนเป็นนักดาบชิงซานฝีมือก็แข็งแกร่งอย่างยิ่งขณะนั้นเองประตูก็ถูกผลักเปิดออกทหารยามในชุดเกราะสีดำคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วนายน้อยสามเมื่อครู่มีคนส่งข่าวมาบอกว่าคนชื่อหลินฟานฆ่าผู้อาวุโสเจ็ดยังบอกว่าเรื่องลอบสังหารคุณชายน้อยก็เป็นฝีมือของหลินฟานพอสิ้นคำพูดนี้ลิ่งอูซวงที่นอนอยู่บนเตียงก็คำรามด้วยความโกรธทันทีหลินฟานงั้นหรือข้าก็สงสัยว่าเป็นมันเอาล่ะข้าเข้าใจแล้วเจ้ารักษาตัวให้สบายใจเถอะเรื่องนี้พ่อจะเป็นผู้ตัดสินให้เจ้าเองลิ่งเฉินยืนขึ้นด้วยสีหน้ามืดมนดีจริงนะเจ้าหลงซวยข้าอุตส่าห์เชื่อใจเจ้าถึงเพียงนี้กลับกล้าหลอกลวงข้าในเมื่อเจ้าไร้เมตตาก็อย่าโทษว่าข้าลิ่งเฉินไร้คุณธรรมแล้วกันเจ้าจะปกป้องหลินฟานข้าก็จะฆ่าหลินฟานต่อหน้าเจ้าให้ได้ข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าใครกันแน่ที่เจ้าควรประจบสอพลอจากนั้นเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาเตรียมโทรศัพท์หาบรรพบุรุษที่ซ่อนตัวของตระกูลท่านพ่อท่านเปลี่ยน ไอโฟน ใหม่เหรอลิ่งเฉินได้ยินก็ยิ้มเล็กน้อยแพงขนาดนั้นตอนนี้ไปซื้อของมือสองที่จ้วนจ้วนคุ้มกว่าเยอะ ไอโฟน สิบสี่ ของข้านี่จ่ายไปแค่ สองพันแปดร้อย ถูกกว่ารุ่นใหม่ตั้ง สองพัน ล่าสุดเพิ่งซื้อแท็บเล็ตจากที่นั่นมาอีกเครื่องคุ้มค่ามากจอใหญ่ดูซีรีส์สะใจจริงๆถูกจริงๆนะเชื่อถือได้ไหมสบายใจได้ข้าศึกษามาแล้วสินค้าดิจิทัลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างเป็นทางการของจ้วนจ้วนล้วนผ่านการตรวจสอบหลายรอบเหมือนเครื่องใหม่รับประกันหนึ่งปีสรุปคือซื้อของมือสองไปที่จ้วนจ้วนถูกต้องแล้วอีกด้านหนึ่งโรงพยาบาลประชาชนหมายเลขหนึ่งเมืองจินหลิงกรุงจิงตูเมื่อเห็นหลินฟานมาถึงใบหน้าที่เบื่อหน่ายของหลี่เสี่ยวเคอก็พลันปรากฏรอยยิ้มยินดีคุณลุงฟื้นตัวเป็นอย่างไรบ้างหลินฟานเดินมาหน้าเตียงผู้ป่วยลูบหัวเสี่ยวเคอเบาๆแล้วถามด้วยรอยยิ้มตอนนั้นเองชายหนุ่มชุดขาวข้างๆก็ถามเสียงเย็นชาขึ้นมาใครน่าหลินฟานมองไปยังชายหนุ่มชุดขาวแล้วพูดว่าข้าเป็นพี่ชายของเสี่ยวเคอพี่ชายทำไมข้าไม่เคยได้ยินเลยว่าเสี่ยวเคอมีพี่ชายชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงกดดันมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยหรือหลินฟานเหลือบตามองสีหน้าชายหนุ่มเคร่งขรึมลงทำไมจะไม่เกี่ยวข้าเป็นคู่มั่นของเสี่ยวเคอหลินฟานขมวดคิ้วหันสายตาที่สงสัยไปยังหลี่เสี่ยวเคอใบหน้างามของหลี่เสี่ยวเคอพลันปรากฏสีหน้าลำบากใจ และอึดอัดเป็นความคิดของหลี่หรูไห่เขาไม่ยอมปล่อยข้าไปเลยคิดแต่จะลากข้าไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ทุกวันชายหนุ่มชุดขาวยิ่งโกรธจัดอีกอย่างข้าหวงจิ้นมองเจ้าถือเป็นบุญของตระกูลหลี่พวกเจ้าแล้วเจ้ามาทำเจ้าชู้กับชายอื่นต่อหน้าข้ามันหมายความว่ายังไงกันแน่ปังหลินฟานตบหวงจิ้นกระเด็นออกไปหวงจิ้นกระแทกพื้นอย่างแรงเขาพยายามลุกขึ้นจากพื้นมองหลินฟานด้วยสายตาอาฆาตแค้นข้าจะบอกให้ข้าเป็นคนของตระกูลหวงพ่อข้าตอนนี้ก็อยู่ที่ตระกูลหลี่แค่ข้าโทรศัพท์ไปครั้งเดียวพวกเจ้าทุกคนต้องคุกเข่าขอโทษข้างั้นเจ้าก็โทรไปเดี๋ยวนี้สิให้พ่อเจ้ากับหลี่หรูไห่มาด้วยกันเลยหลินฟานพูดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์เป็นเจ้าพูดเองนะแววตาหวงจิ้นฉายแววสังหารรีบหยิบมือถือออกมาทันทีโทรศัพท์หาหวงหูพ่อของตนเพียหลินฟานตบหวงจิ้นจนกลายเป็นหมอกเลือดโดยตรงเมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนในที่นั้นต่างกลืนน้ำลายลีเซียวเคอที่นอนอยู่บนเตียงก็พูดขึ้นมาทันทีคุณลุงเดี๋ยวท่านจะฆ่าหลี่หรูไห่ใช่ไหมเซียวเคอเจ้ากับเขาควรจะจบกันได้แล้วทั้งตระกูลหนานกงแห่งเมืองจิงหังก่อนหน้านี้ต่อมาก็กุยอิงจงตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตระกูลหวงแห่งซูโจวเขาคอยทำร้ายเจ้ามาตลอดหลินฟานกล่าวลีเซียวเคอได้ยินก็มีสีหน้าซับซ้อนแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเขารู้ว่าคุณลุงก็ทำเพื่อตนเองในขณะเดียวกันในวิลล่าหรูหลังหนึ่งลีรูไห่กำลังนั่งอยู่ตรงข้ามกับหวงหูพี่หวงใครโทรมาทำไมสีหน้าท่านดูแย่ลงไปมากเลยลีรูไห่ถามด้วยความสงสัยคือลูกข้าหวงจิ้นเขาเจอปัญหาที่โรงพยาบาลบอกว่าถูกชายหนุ่มคนหนึ่งทำร้ายให้เราสองคนไปหวงหูพูดพลางลุกขึ้นยืนสีหน้าเขาเย็นชาตระกูลหวงในฐานะตระกูลอันดับหนึ่งของซูโจวตอนนี้ลูกชายเขาถูกทำร้ายทำให้เขาเกิดจิตสังหารขึ้นมาแล้วในใจหลี่รูไห่มีลางสังหรณ์ไม่ดีเขาจำได้ว่าหวงจิ้นอยู่กับหลี่เสี่ยวเคอและข้างกายหลี่เสี่ยวเคอก็มีคนอย่างหยุนจงเทียนคอยคุ้มครองอยู่คนที่สามารถทำร้ายหวงจิ้นต่อหน้าคนเหล่านี้ได้มีเพียงคนเดียวหรือว่าเขากลับมาแล้วลีรูไห่นึกถึงใบหน้าเย็นชาของหลินฟานในหัวรูม่านตาหดเกร็งขนลุกซู่ทันทีเขาลุกพรวดขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงตึงเครียดเล็กน้อยไม่ใช่แล้วข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเราไปโรงพยาบาลไม่ได้ในความเห็นข้าเราสองคนออกจากเมืองจินหลิงไปก่อนค่อยกลับมาทีหลังเจ้าพูดบ้าอะไรลูกข้ายังอยู่ที่โรงพยาบาลนะข้าไม่ไปช่วยเขาเจ้าจะไปก็ไปข้าไม่ไปเด็ดขาดหวงหูขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่คิดว่าหลี่รู้ไห่จะขี้ขลาดขนาดนี้เจอเรื่องแค่นี้ก็กลัวจนตัวสั่นจากนั้นหวงหูก็วิ่งตรงไปยังโรงพยาบาลทันทีหลี่รู้ไห่มองตามหวงหูจากไปความกังวลในใจยิ่งรุนแรงขึ้นไม่ได้การทำไมข้าถึงรู้สึกว่าข้าจะตายอยู่เรื่อยหลี่รู้ไห่ตัวเย็นเฉียบเขาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยวิ่งไปเก็บของในห้องไม่ได้บอกใครเลยออกจากเมืองจินหลิงไปเพียงลำพังทันทีมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของเมืองเขารู้ว่าต้องไปหาคนผู้นั้นตนเองถึงจะมีความหวังรอดชีวิตในห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลประตูใหญ่ถูกเตะเปิดจากด้านนอกตามด้วยหวงหูที่หน้าตาเย็นชาเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วเขากวาดตามองในห้องผู้ป่วยพบว่าลูกชายไม่อยู่จึงพูดอย่างเย็นชาว่าลูกข้า หวงจินพวกเจ้าพาเขาไปไว้ที่ไหนแล้วหวงหูเจ้าหญิงพยองเกินไปแล้วยุนจงเทียนและคนอื่นๆล้อมหวงหูไว้ทันทีตวาดเสียงเย็นข้าหญิงพยองแล้วพวกเจ้าจะทำอะไรข้าได้หวงหูตอบกลับอย่างเย็นชาพร้อมกันนั้นกลิ่นอายของระดับปรมาจารย์ก็แผ่ออกมาจากร่างเขาทำให้สีหน้าของหยุนจงเทียนและคนอื่นๆเปลี่ยนไปเล็กน้อยถอยหลังไปสองก้าวทันทีวิทยายุทธของจินหลิงอ่อนแอหยุนจงเทียนที่แข็งแกร่งที่สุดในที่นี้ตอนนี้ก็เป็นเพียงระดับเซียนเทียนขั้นสี่เท่านั้นยังห่างไกลจากปรมาจารย์มากและในตอนนั้นเองหลินฟานก็ลุกขึ้นยืนลูกชายเจ้าถูกฆ่าฆ่าไปแล้วหวงหูโกรธจัดซัดหมัดใส่หลินฟานทันทีสำหรับนักสู้ระดับปรมาจารย์หลินฟานไม่มีความอยากที่จะลงมือเลยจริงๆสุดท้ายจึงค่อยๆพ่นลมปราณออกมาปังหวงหูยังไม่ทันได้ตอบสนองก็ระเบิดกลายเป็นหมอกเลือดกองหนึ่งเมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนในที่นั้นต่างตกอยู่ในอาการตะลึงงันไม่เจอกันนานขนาดนี้ฝีมือของคุณชายหลินมาถึงระดับนี้แล้วหรือพวกเจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ข้าจะไปหาหลี่รูไห่หลินฟานทิ้งท้ายประโยคหนึ่งร่างกายก็หายวับไปจากที่เดิมในทันทีในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลินฟานก็มาถึงตระกูลหลี่สัมผัสเทพกวาดผ่านไปไม่นานเขาก็พบในเทือกเขาทางเหนือของเมืองจินหลิงเงาร่างของหลี่รูไห่ที่กำลังวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งร่างกายจึงขยับเล็กน้อยหายวับไปจากที่เดิมอีกครั้งอีกด้านหนึ่งหลี่รูไห่วิ่งจนเหงื่อท่วมหัวแต่กลับไม่กล้าหยุดฝีเท้าก่อนหน้านี้เพื่อเข้าร่วมกุยอิงจงเขาไม่ลังเลที่จะใช้เสี่ยวเคอลูกสาวตัวเองเป็นกับดักแต่กลับไม่เคยคิดว่ากุยอิงจงจะถูกหลินฟานทำลายล้างเพียงลำพังฝีมือของหลินฟานเหนือกว่าที่เขาจินตนาการไว้มากใกล้แล้วแค่ไปถึงถ้ำนั้นต่อให้หลินฟานหาข้าเจอก็ไม่เป็นไรลีรู้ไห่เช็ดเหงื่อบนหน้าผากฝีเท้าก็เร่งขึ้นอีกมากเกี่ยวกับถ้ำลึกในเทือกเขาทางเหนือของเมืองเขาก็เพิ่งค้นพบโดยบังเอิญครั้งหนึ่งในถ้ำนั้นมีตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ก็คือตัวตนนั้นที่บอกเรื่องกุยอิงจงแก่เขาและชี้แนะให้เขาเข้าร่วมกุยอิงจงสังเวยลูกสาวที่มีกายหญิงบริสุทธิ์ของตนแต่ดูเหมือนว่าตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวนั้นจะถูกจองจำอยู่ไม่สามารถออกจากถ้ำได้ดังนั้นเขาจึงต้องรีบไปไม่นานภายใต้การวิ่งสุดชีวิตของลีรูไห่เขาก็มาถึงหน้าถ้ำอดไม่ได้ที่จะทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจและร้องให้เสียงดังและในตอนนั้นเองลำแสงสายหนึ่งก็ตกลงมาจากขอบฟ้าต่อหน้าลีรูไห่หลินฟานเป็นเจ้าจริงๆที่กลับมาลีรูไห่เห็นคนที่มาถึงก็หนังหัวชาไปหมดหลินฟานมองลีรูไห่อย่างสงบข้าไม่เข้าใจจริงๆในฐานะพ่อคนหนึ่งทำไมถึงทำร้ายลูกสาวตัวเองได้ถึงขนาดนี้ข้าหาครอบครัวดีๆให้ลูกสาวข้ามันเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยลีรูไห่ตะโกนอย่างบ้าคลั่งแล้วกุยอิงจงล่ะก็เป็นการหาครอบครัวเหมือนกันหรือหลินฟานพูดอย่างเงียบๆลีรูไห่ได้ยินสีหน้าก็เคร่งขรึมลงจากนั้นก็พูดอย่างเกรี้ยวกราดหลินฟานเจ้าอย่ามาทำเป็นสง่างามต่อหน้าข้าเลยลีรูไห่ตะโกนเสียงดังใส่ทำอย่างบ้าคลั่งท่านอาวุโส ข้าพานคนที่ทำลายกุยอิงจงมาให้ท่านแล้ว วูม ในถ้ำพลันส่งกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวออกมา พลังกดดันจากจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณทำให้บริเวณเทือกเขาแห่งนี้เกิดความปั่นป่วน ตะวันจันทราไร้แสง เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังกดดันจากจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งนี้ ดวงตาหลินฟานอดไม่ได้ที่จะรีลงเล็กน้อย ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าเท่าหลี่รู้ไห่คนนี้ ถึงได้วิ่งหนีมาทางนี้อย่างเอาเป็นเอาตาย ที่แท้ในถ้ำนี้ยังมีเรื่องลึกลับซ่อนอยู่อีก หลินฟานส่งสัมผัสเทพออกไป แต่กลับพบว่าภายในถ้ำนั้นถูกกลิ่นอายลึกลับบางอย่างปกคลุมอยู่ กลิ่นอายนี้กั้นสัมผัสเทพของเขาไว้ด้านนอกพรึบดวงตาทั้งคู่ของหลินฟานเปล่งประกายสีม่วงทอง แสงสว่างสาดส่องลึกเข้าไปในถ้ำ วิชาเนตรม่วงทองสามารถมองทะลุความลวงของโลกได้ ตั้งแต่ลงเขามานี่เป็นครั้งที่สองที่เขาใช้วิชาเนตร ส่วนครั้งแรกคือในหุบเขาตัดวิญญาณที่ภูเขาสิบลี้ เขาเคยใช้วิชาเนตรนี้สังเกตหนอนวิญญาณ ไม่นานหลินฟานก็เข้าใจสถานการณ์คร่าวๆ ภายในถ้ำมีคนวางค่ายกลผนึกบางอย่างไว้ พลังกดดันจากจิตวิญญาณนี้ก็ส่งออกมาจากค่ายกลนั่นเอง ขณะนั้นในถ้ำที่มืดสนิทก็พลันมีเสียงกระแสลมแรงดังขึ้น เหมือนกับลมหนาวในฤดูหนาวพัดปะทะใบหน้า จากนั้นชายในชุดดำคนหนึ่งก็ลอยออกมา ไม่น่าเชื่อ ยังมีคนสามารถฝึกวิชาเนตรขั้นสูงเช่นนี้ได้ สามารถมองข้ามโครงสร้างของค่ายกลผนึกได้ เจ้าทำลายกุยอิงจงของข้าหรือชายชุดดำถาม หลินฟานหัวเราะเบาๆ จากนั้นก็หยิบภาพวาดออกมาจากถุงเฉียนคุณ ภาพวาดนี้เขาเห็นตอนที่ทำลายกุยอิงจง สิ่งที่วาดอยู่ข้างบน คือภาพเหมือนประหลาดของกุยลี่ปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งกุยอิงจง ตอนนี้ลองเทียบภาพวาดดู ชายชุดดำตรงหน้าก็คือกุยลี่อย่างเห็นได้ชัด และตามที่เขาเข้าใจ กุยลี่เมื่อพันกว่าปีก่อน เป็นมหาอำนาจยิ่งใหญ่ในอาณาจักรต้าเซีย ภายใต้การนำของเขา กุยอิงจงได้รับการขนานนามว่าเป็นพรรคมารอันดับหนึ่งในตอนนั้น สามารถเทียบเคียงได้กับพุทธนิกายลัทธิเต๋าและสู่ซาน เพียงแต่ภายหลังไม่รู้ด้วยเหตุใด กุยลี่ก็หายสาบสูญไปทันที ไม่คิดว่าจะถูกผนึกไว้ที่นี่ สามารถถอดจิตวิญญาณออกจากร่างได้ ดูเหมือนเจ้าไม่ใช่นักยุทธ และได้บรรลุถึงขั้นถอดจิตแล้ว หลินฟานพูดพลางแววตาฉายประกายสีทอง วิชาดูดพลังของเขาสามารถใช้ได้กับผู้ฝึกเซียนเท่านั้น และถ้ากุยลี่เป็นผู้ฝึกตน ครั้งนี้คงได้ขยายฐานพลังครั้งใหญ่จริงๆสินะ เขาเป็นใครกัน หลินฟานหันไปมองหลี่หรูไห่แล้วถาม กุยลี่ก็มองไปยังหลี่หรูไห่เช่นกัน วินาทีถัดมาโฮกพลังกดดันอันน่าสะพรึงกลัวถาโถมเข้าใส่หลี่หรูไห่ กดดันไปหลี่หรูไห่ยังไม่ทันได้ตอบสนอง ก็ร้องโหยหวนออกมา ร่างกายทั้งร่างสลายกลายเป็นเถ้าถ่านไปโดยสิ้นเชิง คนผู้นี้เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่ข้าเคยทิ้งไว้โดยไม่ตั้งใจเท่านั้น หมากตัวหนึ่ง ข้าตั้งใจจะให้เขาติดต่อกุยอิง จงเพื่อช่วยข้าให้พ้นจากพันธนาการ ไม่คิดว่าจะไปยั่วยุเจ้าเข้าทำให้กุยอิงจงถูกทำลายล้าง ใบหน้าเย็นชาของกุยลี่ กลับปรากฏรอยยิ้มเล็กน้อย จริงแท้ การยั่วยุข้าถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ใหญ่ที่สุดของพวกเจ้า หลินฟานหัวเราะเยาะ จากนั้นก็ประสานอินด้วยมือ ทหารนักสู้ทั้งหมดเข้าแถวหน้ากระดาน เดินหน้าในชั่วพริบตาพลังปราณฟ้าดินก็ไหลเวียนอย่างบ้าคลั่งลมกระโชกแรงพัดต้นไม้โบราณรอบข้างดังหวีดหวิวท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงทันทีราวกับเป็นภาพของวันสิ้นโลกตลอดมาหลินฟานใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งและเพลงดาบต่อสู้กับศัตรูแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้จักวิชาเซียนวิชาลับเก้าอักษรท่านเป็นคนของลัทธิเต๋ากุยลี่สีหน้าเปลี่ยนไปพลังวิญญาณเผาไหม้วือวือระหว่างแสงสว่างและความมืดที่สอดประสานกันราวกับกำลังบรรเลงบทเพลงยิ่งใหญ่สถานโลกดำเนินไปเช่นนี้ประมาณสามวินาทีในที่สุดกุยลี่ก็ทานไม่ไหวร่างกายสั่นสะท้านอย่างแรงเซถอยหลังไปพรึบหลินฟานมาถึงตรงหน้าเขาทันทียื่นมือใหญ่ออกไปจับร่างวิญญาณของเขาไว้เจ้าอ่อนแอเกินไปโชคดีที่ข้าหยุดมือทันมิฉะนั้นคงทำลายเจ้าจนวิญญาณสลายไปแล้วกุยลี่สีหน้าเย็นชาดุจน้ำแข็งรู้สึกเพียงว่าได้รับความอัปยศครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตหากไม่ใช่เพราะร่างจริงของข้าถูกผนึกไว้มีเพียงจิตวิญญาณส่วนหนึ่งออกมาได้เจ้าเด็กน้อยเช่นเจ้าจะเหิมเกริมได้อย่างไรกุยลี่พูดอย่างไม่ยอมแพ้งั้นข้าช่วยเจ้าทำลายผนึกเองหลินฟานพูดเรียบๆกุยลี่ได้ยินสีหน้าก็เคร่งขรึมลงไม่คิดเลยว่าหลินฟานจะพูดเช่นนี้ออกมาจากนั้นสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้งผนึกนั้นผ่านกาลเวลาอันยาวนานก็อ่อนกำลังลงไปมากแล้วหากหลินฟานยอมช่วยตนตนจะสามารถหลุดพ้นได้แน่นอนรอให้ร่างจริงของเขาออกมาก็สามารถเอาชนะเจ้าเด็กนี่ได้อย่างง่ายดายไม่ใช่หรือและในตอนนั้นเองอมิตาพุทธเสียงอันเคร่งขรึมดังมาจากแดนไกลทั้งสองคนหันไปมองพบว่าผู้มาเยือนเป็นพระภิกษุชราห่มจีวรสีแดงพระภิกษุชราหน้าตาดูทรุดโทรมผิวหนังเหี่ยวย่นคิ้วยาวสีขาวราวหิมะสองเส้นปลิวไสวตามลมอาตมาคือพระอาจารย์อู้หยวนแห่งพุทธนิกายสงสารโยมคนผู้นี้คือจอมมารใหญ่เมื่อพันปีก่อนในตอนนั้นต้องลำบากมากกว่าจะผนึกเขาไว้ได้โดยฝ่ายพุทธและเต๋าท่านอย่าได้ทำอะไรโดยพลการแววตาหลินฟานฉายแววประหลาดใจพระอาจารย์ชรารูปนี้ฝีมือแข็งแกร่งมากน่าจะเป็นเทพยุทธสินะฝ่ายพุทธและเต๋าสลับกันเฝ้าที่นี่ไม่นานมานี้สหายฝ่ายเต๋าจากไปอาตมาติดธุระล่าช้าไปบ้างจึงทำให้ที่นี่เกิดช่องว่างขึ้นจอมมารผู้นี้ปล่อยออกมาไม่ได้มิฉะนั้นสรรพชีวิตใต้หล้าอาจประสบภัยพิบัติอมิตาพุทธพระอาจารย์อู้หยวนมีสีหน้าเมตตากรุณากุยลี่คนนี้เก่งกาจขนาดนั้นเชียวหรือพวกท่านสองฝ่ายร่วมมือกันก็แค่ผนึกเขาไว้ได้เท่านั้นก็ไม่เชิงแต่เป็นเพราะพระพุทธองค์ทรงเมตตาหวังจะใช้ความรักขัดเกลาเขาดังคำกล่าวที่ว่าวางมีดลงก็บรรลุเป็นพุทธได้ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตหลินฟานหน้าตาบอกบุญไม่รับพระอาจารย์พุทธนิกายดีแท้หลงซ้วยพระใหญ่เล่อซานองค์นั้นเทียบกับอู้หยวนแล้วช่างเป็นเหมือนแม่มดน้อยพบแม่มดใหญ่จริงๆและในขณะนี้กุยลี่สิ้นหวังโดยสมบูรณ์แล้วตั้งแต่วินาทีที่พระภิกษุชราปรากฏตัวเขาก็เลิกดิ้นรนแล้วรู้ว่าตนเองหนีไม่รอดแน่นอนพุทธและเต๋าสองนิกายผนึกข้าไว้เป็นพันปีหากวันใดข้าหลุดพ้นไปได้จะต้องทำให้พวกเจ้าสองสำนักไม่เหลือแม้แต่เกราะชิ้นเดียวกุยลี่พูดอย่างเย็นชาจากนั้นจิตวิญญาณส่วนหนึ่งก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยกลายเป็นจุดแสงนับไม่ถ้วนโดยตรงสลายหายไปในระหว่างฟ้าดินเมื่อเห็นฉากนี้หลินฟานพูดเรียบๆท่านเห็นไหมพวกท่านขัดเกลามาเป็นพันปีมีประโยชน์สักนิดไหม หลินฟานหันไปทางถ้ำซัดฝ่ามือออกไปในอากาศไม่ต้องพูดถึงค่ายกลผนึกที่อ่อนแอลงแล้วต่อให้เป็นค่ายกลผนึกในสภาพสมบูรณ์เขาก็สามารถหาจุดศูนย์กลางของค่ายกลได้อย่างง่ายดายทำลายมันได้ด้วยมือเดียวปังหลังจากเสียงดังสนั่นก็เห็นถ้ำเริ่มถล่มลงมาคลืนคลืนท่ามกลางฝุ่นหินที่ปลิวว่อนในถ้ำมีเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งดังออกมาฮ่าฮ่าเจ้าหนูเจ้านี่มีฝีมือจริงๆช่วยให้ข้าหลุดพ้นได้จริงๆด้วยเมื่อเห็นฉากนี้พระอาจารย์อู้หยวนสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากหันมองหลินฟานทันทีท่านนี่โง่เขลาจริงๆหลินฟานยักไหล่ไม่ได้ตอบอะไรเขายังหวังพึ่งการดูดพลังกุยลี่เพื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตหยวนอิงย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะจากไปเฉยๆพระอาจารย์อู้หยวนเห็นดังนั้นก็เลิกสนใจหลินฟานเขากระโดดขึ้นทันทีจอมมารมีข้าอยู่เจ้าหลุดพ้นไปไม่ได้หรอกตาข่ายสวรรค์ผนึกมารผนึกจิตวิญญาณข้าในชั่วพริบตาร่างกายพระอาจารย์อู้หยวนเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าประสานมือทั้งสองข้างท่องคาถาปราบมารอันสูงส่งเงาพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ก็ปรากฏขึ้นด้านหลังเขาทันทีเจ้าพระเฒ่าไม่มีค่ายกลตาข่ายสวรรค์ผนึกมารช่วยแค่เจ้าคิดจะปราบข้าหรือกุยลี่แค่นเสียงเย็นชากลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวส่งออกมาจากซากหินที่ถล่มลงมาปกคลุมไปทั่วรัศมีสิบลี้ในทันทีแครกแครกเพียงชั่วครู่เดียวพระพุทธรูปด้านหลังพระอาจารย์ชราก็ปรากฏรอยร้าวสุดท้ายก็แตกสลายกลายเป็นจุดแสงนับไม่ถ้วนด้วยเสียงแครกสลายหายไปในระหว่างฟ้าดินโอ้ยพระอาจารย์ชราก็ได้รับผลกระทบเช่นกันตกลงมาจากท้องฟ้าหลินฟานยื่นมือใหญ่ออกไปรับพระอาจารย์ชราไว้ได้อย่างมั่นคงส่ายหัวแล้วพูดท่านทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไรกันจบสิ้นแล้วอาตมาคือคนบาปของสรรพชีวิตพุทธองค์ยากจะโปรดเขาอาตมาก็ยากจะโปรดตนเองพระอาจารย์อู้หยวนสีหน้าซีดขาวในดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแม้กระทั่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้โทษหลินฟานเพียงแต่โทษตัวเองที่ไร้ความสามารถและในตอนนั้นเองชายในชุดคลุมสีดำคนหนึ่งก็ลงมายืนอย่างมั่นคงต่อหน้าคนทั้งสองไม่ไกลออกไปกุยลี่มองหลินฟานด้วยสีหน้าหยอกล้อเจ้าหนูข้าควรจะว่าเจ้าโง่ดีหรือว่าเจ้ามั่นใจในตัวเองกันแน่หลินฟานพิจารณากุยลี่แม้กุยลี่จะถูกผนึกมาเป็นพันปีแต่สภาพร่างกายยังดีอยู่นอกจากทั้งคนจะดูอ่อนล้าไปบ้างส่วนอื่นก็มองไม่เห็นความผิดปกติพรึบหลินฟานหายวับไปจากที่เดิมทันทีวินาทีถัดมาเขาก็มาถึงตรงหน้ากุยลี่ซัดหมัดยาวออกไปเจ้ามดปลวกเจ้ายังคิดว่าเป็นเมื่อครู่อยู่อีกหรือกุยลี่หน้าตาดูถูกโบกมืออย่างส่งๆเหมือนต้องการจะปัดหลินฟานให้กระเด็นไปแต่วินาทีถัดมาปังเขากลับถูกหลินฟานซัดหมัดจนกระเด็นออกไปสุดท้ายก็กระแทกเข้ากับภูเขาอย่างแรงเมื่อเห็นฉากนี้พระอาจารย์อู้หยวนตกอยู่ในอาการตะลึงงันพรึบตอนนี้กุยลี่คลานออกมาจากรอยแยกบนพื้นในตอนนี้มุมปากเขามีเลือดไหลผมเผ้ายุ่งเหยิงทั้งคนดูน่าสมเพชอย่างยิ่งการถูกโจมตีอย่างหนักสองครั้งติดต่อกันก็ทำให้เขารู้ถึงระดับฝีมือของหลินฟานข้าดูถูกเจ้าไปจริงๆอสูรทมิฬจุติกุยลี่สีหน้าเย็นชาเขายื่นมือซ้ายขวาออกมาในฝ่ามือกลับปรากฏเปลวไฟสีดำสองกลุ่มความมืดอุณหภูมิสูงอย่างยิ่งทำให้พื้นที่บิดเบี้ยวเล็กน้อย มาแล้วการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวจากผู้แข็งแกร่งขั้นถอดจิตหลินฟานสีหน้าเคร่งขรึมก็ใช้พลังไปกว่าครึ่งเช่นกันตบฝ่ามือออกไปอย่างแรงวินาทีถัดมาปังกุยลี่กระเด็นออกไปอีกครั้งร่างกายแตกร้าวเปลวไฟในมือก็สลายไปตามเสียงทำไมเจ้าถึงอ่อนแอขนาดนี้ขั้นถอดจิตของเจ้าไม่ใช่ของปลอมใช่ไหมหลินฟานรู้สึกหมดความสนใจทันทีถ้าหากนี่คือฝีมือของเจ้างั้นการต่อสู้ก็จบลงได้แล้วในภูเขามีเสียงคำรามด้วยความโกรธของกุยลี่ดังออกมากลิ่นอายอันกว้างใหญ่ไพศาลแผ่กระจายออกมาทำให้ฟ้าดินแห่งนี้มืดมัวไร้แสงในใจโกรธแค้นพร้อมกันนั้นถึงกับมีความหวาดกลัวเล็กน้อยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในยุคปัจจุบันนี้ทำไมถึงมีชายหนุ่มที่น่ากลัวเช่นนี้ได้เจ้าเป็นใครกันแน่มีที่มาอย่างไรกุยลี่ถามเสียงแหบแห้งหลินฟานร่างกายขยับเล็กน้อยหายวับไปจากที่เดิมมาถึงหน้ากุยลี่ในชั่วพริบตากุยลี่สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากคิดจะต่อต้านแต่กลับไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อยถูกหลินฟานบีบคอและยกขึ้นได้อย่างง่ายดายตอนนี้ช่องว่างระหว่างเขากับชายหนุ่มตรงหน้ามันใหญ่เกินไปข้าเป็นใครไม่สำคัญสำคัญคือเจ้าตายได้แล้วใช่ไหมหลินฟานพูดเรียบๆใช้เคล็ดวิชาดูดพลังดูดพลังจากร่างกุยลี่อย่างบ้าคลั่งทันทีพลังงานที่บริสุทธิ์ภายในเขาปรารถนาที่จะต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งน่าเสียดายที่กุยลี่ใช้ไม่ได้จริงๆผ่านไปประมาณห้านาทีกุยลี่ที่เดิมยังดูแข็งแรงเล็กน้อยก็กลายเป็นผมขาวโพลนราวกับชายชราที่ใกล้ตายผลแห่งการบำเพ็ญเพียรทั้งชีวิตของเขาถูกหลินฟานดูดไปจนหมดสิ้นแล้วสบายตัวหลินฟานรู้สึกเหมือนได้ดูดซับเส้นพลังหลิงไม้เส้นหนึ่งร่างกายทั้งร่างถูกเติมเต็มสบายตัวพร้อมกันนั้นก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยแต่เขาไม่กล้าปล่อยพลังออกไปนี่ล้วนเป็นแก่นแท้มีประโยชน์ต่อเขาอย่างยิ่งไม่ได้ต้องรีบหาสถานที่หลอมรวมพลังโดยเร็วเมื่อคิดถึงตรงนี้หลินฟานตบฝ่ามือเดียวบทขยี้กุยลี่ที่ใกล้ตายแล้วให้กลายเป็นผุยผงจากนั้นก็หันไปทางพระอาจารย์อู้หยวนที่ยืนตะลึงอยู่ไม่ไกลพูดว่าท่านพระอาจารย์ข้าไปก่อนนะมีโอกาสค่อยพบกันใหม่พอสิ้นคำพูดหลินฟานก็กลายเป็นลำแสงสายหนึ่งทันทีหายลับไปในระหว่างฟ้าดินมองส่งหลินฟานจากไปจิตใจที่สั่นไหวของอู้หยวนจึงค่อยๆสงบลงเขาศึกษาพุทธศาสนามากว่าร้อยปีนี่เป็นครั้งแรกที่เจอสถานการณ์เช่นนี้โยมผู้นี้มีพลังที่น่าทึ่งจริงๆหรือว่าได้บรรลุถึงตำแหน่งที่เหนือกว่าเทพยุทธ์แล้วอีกด้านหนึ่งหลินฟานหาสถานที่เปลี่ยวๆนั่งขัดสมาธิใช้เคล็ดวิชาเซียนเก้าสวรรค์หลอมรวมพลังอย่างเต็มที่พลังงานอันพลุ่งพล่านภายในร่างกายสิบนาทีต่อมาหลินฟานกลับมาถึงโรงพยาบาลประชาชนหมายเลขหนึ่งจินหลิงในตอนนี้เป็นเช้าของวันถัดไปแล้วลีเซียวเคอในห้องผู้ป่วยกำลังนอนอยู่บนเตียงมองท้องฟ้านอกหน้าต่างอย่างเหม่อลอยกำลังมองอะไรอยู่หรือหลินฟานคำพูดอ่อนโยนขัดจังหวะความคิดของลีเซียวเคอไม่ได้มองอะไรแค่กำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตบางอย่างลีรู้ไห่ถูกท่านฆ่าแล้วหรือยังไม่ใช่ถูกจอมมารตนหนึ่งฆ่าไปแล้วหลินฟานส่ายหัวหัวใจที่กดดันของลีเซียวเคอก็ผ่อนคลายลงอย่างน่าประหลาดอย่างไรเสียลีรู้ไห่จะเลวร้ายแค่ไหนก็เป็นพ่อของนางหากหลินฟานฆ่าลีรู้ไห่จริงๆนั่นก็คือศัตรูผู้ฆ่าพ่อของนางถึงตอนนั้น นางไม่รู้จริงๆว่าควรจะใช้ทัศนคติแบบไหนไปเผชิญหน้ากับหลินฟานคุณลุงพรุ่งนี้ข้าต้องออกจากที่นี่แล้วหากท่านหาเสี่ยวเหยาเจอช่วยบอกขอโทษนางแทนข้าด้วยข้าไม่สามารถไปดูทะเลกับนางได้แล้วลีเสี่ยวเคอพูดขึ้นมาทันทีเจ้าจะไปไหนหลินฟานหน้าตาประหลาดใจลีเสี่ยวเคอลังเลอยู่ครู่หนึ่งท่านเชื่อไหมว่านอกจากโลกของเราแล้วยังมีโลกอื่นอีกหลินฟานขมวดคิ้วไม่ได้พูดอะไรเมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของคุณลุงลีเซียวเคอก็หัวเราะคิกคักขึ้นมาทันทีคุณลุงข้าหลอกท่านเล่นนะจากนั้นนางก็ค่อยๆซบศีรษะลงบนไหล่ของหลินฟานคุณลุงให้ข้าซบอีกสักครู่ได้ไหมแค่ซบอีกครู่เดียวก็พอเจ้าเด็กน้อยนี่หลินฟานลูบหัวเล็กๆของลีเซียวเคอในดวงตาปรากฏแววอ่อนโยนที่หาได้ยากในสายตาเขาเซียวเคอกับเสี่ยวเยาล้วนเป็นน้องสาวของเขาทั้งคู่ผ่านไปครู่ใหญ่หลินฟานพบว่าหลี่เสี่ยวเคอหลับไปแล้วเขาค่อยๆวางหลี่เสี่ยวเคอลงบนเตียงห่มผ้าให้เรียบร้อยหันหลังเดินออกจากห้องผู้ป่วยไปหลังจากหลินฟานไปแล้วหลี่เสี่ยวเคอที่เดิมหลับตาอยู่ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้ดวงตาคู่สวยอันมีชีวิตชีวาของนางกลับแดงก่ำเล็กน้อยน้ำตาไหลรินเป็นสายขณะนั้นในห้องผู้ป่วยพลันมีเสียงอันว่างเปล่าดังขึ้นไม่จำเป็นต้องร้องไห้เจ้ากับเขาอย่างไรเสียก็เป็นคนจากคนละโลกกันในอนาคตเจ้าจะได้รับการเคารพนับถือจากผู้คนนับหมื่นจ้ะมีบุตรแห่งสวรรค์ที่แท้จริงนับไม่ถ้วนมาเอาใจเจ้าส่วนเขาไม่ใช่อะไรเลยเป็นเพียงมดปลวกที่วางอำนาจอยู่ในดินแดนที่ถูกทอดทิ้งหัวหน้าแก๊งอย่าพูดถึงคุณลุงแบบนั้นนะข้าเพียงแค่กำลังกล่าวถึงข้อเท็จจริงตอนนี้เจ้ายังไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจนต่อไปเจ้าจะเข้าใจว่าคำพูดของข้ามันจริงแค่ไหนลีเซียวเคยได้ยินก็เงียบไปเมื่อคืนนี้เองในหัวนางพลันมีเสียงนี้ดังขึ้นมาเสียงนี้บอกนางหลายอย่างบอกว่าโลกเป็นดินแดนที่ถูกทอดทิ้งบุคคลที่เก่งกาจจริงๆจากไปนานแล้วยังบอกว่านางคือกายหญิงบริสุทธิ์ไร้ที่ติเพียงแค่บำเพ็ญเพียรอย่างดีในภายภาคหน้าย่อมสามารถผ่านด่านเคราะห์สำเร็จเป็นเซียนได้ข้าจากไปที่นี่ในอนาคตกลับมาไม่ได้จริงๆหรือลีเซียวเคอหน้าตาซับซ้อนนางไม่อยากจากไปเลยแต่หลังจากประสบเรื่องราวมากมายติดต่อกันทำให้นางรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่นางคิดนางรู้ว่าตนเองต้องแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งเหมือนคุณลุงหรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าคุณลุงเสียอีกและตอนนี้โอกาสที่จะแข็งแกร่งขึ้นก็อยู่ตรงหน้าแล้วได้ก็คือได้แต่ข้าคิดว่าหลังจากเจ้าบรรลุความสำเร็จในการบำเพ็ญเพียรแล้วคงไม่อยากกลับมาที่นี่อีกแล้วและเสียงอันว่างเปล่านั้นกลับมาข้าต้องกลับมาแน่นอนลีเซียวเคอหน้าตามุ่งมั่นเฮ้อเจ้าตอนนี้เป็นเพียงความคิดของมดปลวกเท่านั้นเมื่อเจ้าแข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ในพริบตาก็สามารถสังหารชีวิตนับล้านได้เจ้าจะเข้าใจว่าความคิดตอนนี้ของตัวเองมันน่าหัวเราะแค่ไหนความรู้สึกทั้งหมดต่อหน้าเซียนเต๋าล้วนไม่มีค่าอะไรลีเซียวเคอได้ยินกดความตื่นเต้นในใจแล้วถามท่านเป็นใครกันแน่ทำไมถึงอยู่ในร่างข้าได้เรื่องนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้อย่างไรเสียข้าไม่ทำร้ายเจ้าแน่นอนข้าคือเจ้าเจ้าก็คือข้าหลังจากหลินฟานเดินออกจากห้องผู้ป่วยแล้วก็เตรียมไปร้านผลไม้เพื่อซื้อผลไม้แต่ในขณะนั้นเองมือถือก็ดังขึ้นมาทันทีเป็นศิษย์พี่หกเฟิงมู่เฉินโทรมาเขารับสาย แล้วถามว่าใช่คนของตระกูลลิ่งมาแล้วใช่ไหมไม่ใช่ข้าโทรหาเจ้าเพื่อจะบอกเจ้าว่าเรื่องของตระกูลลิ่งแก้ไขเรียบร้อยแล้วเจ้าจัดการเรื่องที่จินหลิงเสร็จก็ไปอินชวนเถอะไม่ต้องมาจิงตูแล้วข้ายังมีธุระอยู่ขอตัวก่อนนะเฟิงมู่เฉินพูดจบก็วางสายไปหลินฟานขมวดคิ้วขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นหรือว่าหลงซั่วช่วยตนกดเรื่องลงไปจริงๆแล้วและในขณะนั้นเองมือถือของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักโทรเข้ามาเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กดรับสายปลายสายโทรศัพท์ก็มีเสียงผู้หญิงที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดดังขึ้นทันทีท่านคือหลินฟานใช่ไหมท่านเป็นใครหลินฟานถามฮ่าฮ่าข้าเป็นใครไม่สำคัญสำคัญคือถ้าท่านไม่มาจิงตูหลงซั่วแย่แน่ตระกูลลิ่งส่งเทพยุทธมาสองคนนักบุญยุทธขั้นสูงสุดแปดคนกำลังซักถามหลงซั่วอยู่แต่หลงซั่วไม่ยอมเปิดปากตอนนี้สถานการณ์ใกล้จะควบคุมไม่อยู่แล้วมีแนวโน้มสูงว่าจะเกิดการต่อสู้กันพูดจบอีกฝ่ายก็วางสายไปทันทีแววตาหลินฟานขยับเล็กน้อยคนผู้นี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงต้องแจ้งตนแล้วรู้เบอร์มือถือของตนได้อย่างไรในขณะเดียวกันลานบ้านใหญ่จิงตูบรรยากาศในห้องประชุมลับกดดันถึงขีดสุดหลงซุยซือถูหยุนเซียวและเฝิงมู่เฉินกำลังนั่งอยู่ฝั่งหนึ่งของโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งมีคนนั่งอยู่สามคนชายวัยกลางคนหน้าตาเย็นชาคนหนึ่งชายชราผมขาวสองคนทั้งร่างแผ่กลิ่นไอผุพังออกมาคือบรรพบุรุษสองคนของตระกูลลิ่งทั้งสองคนซ่อนตัวมานานหลายปีแล้วพยายามปิดด่านบำเพ็ญเพียรเพื่อทะลวงสู่ระดับที่สูงขึ้นเพื่อยืดอายุไขและในตอนนี้เนื่องจากเรื่องของลิ่งอู่ซวงพวกเขาจึงออกจากด่านแครกประตูห้องประชุมพลันถูกผลักเปิดออกอินเมี่ยวเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วนั่งลงข้างๆเฝิงมู่เฉินเมื่อครู่เจ้าไปทำอะไรมาเฝิงมู่เฉินถามเสียงเบาข้าไปเข้าห้องน้ำไม่ได้หรือไงต้องถ่ายรูปมาให้เจ้าดูเป็นหลักฐานด้วยไหมอินเมี่ยวพูดอย่างสงบเฝิงมู่เฉินได้ยินก็ยิ้มอย่างจนใจฉากนี้ในสายตาคนอื่นย่อมคิดว่าเฝิงมู่เฉินเป็นลูกไล่ของอินเมี่ยวแต่เฝิงมู่เฉินเองกลับไม่คิดเช่นนั้นเขาคิดว่าตนเองได้พรากพรหมจรรย์หยวนอินของอินเมี่ยวไปก็ควรจะใจกว้างหน่อยยอมรับนิสัยเสียของอินเมี่ยวหลงซุยพวกเราเสียเวลามามากพอแล้วบอกข้ามาโดยตรงเลยว่าหลินฟานอยู่ที่ไหนแบบนี้ดีต่อทั้งท่านและข้าชายวัยกลางคนถามอย่างเงียบๆน้องลิ่งท่านจะให้ข้าพูดอีกกี่ครั้งข้าไม่รู้จริงๆว่าหลินฟานอยู่ที่ไหนสองคนที่ลอบสังหารลิ่งอู่ซวงก็ไม่ใช่หลินฟานหลงซุยยังคงส่ายหัวชายวัยกลางคนชื่อลิ่งเซวีนเป็นอาเล็กของลิ่งอู่ซวงและเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจของตระกูลลิ่งในปัจจุบันจริงๆแล้วข้ารู้เรื่องทั้งหมดแล้วหลินฟานฆ่าผู้อาวุโสเจ็ดของตระกูลข้าในโรงแรมตอนนั้นท่านก็อยู่ที่นั่นชัดๆตอนนี้กลับจงใจปกปิดดูเหมือนว่าตระกูลลิ่งของข้าซ่อนตัวมานานหลายปีพวกท่านคงลืมความแข็งแกร่งของตระกูลลิ่งของข้าไปแล้วพอสิ้นคำพูดนี้หลงซุยซือถูหยุนเซียวเฟิงมู่เฉินและคนอื่นๆก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันทีเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงแรมถูกปิดข่าวอย่างชัดเจนแล้วตระกูลลิ่งรู้ได้อย่างไรท่านฟังใครมาน่าจะเป็นแค่ข่าวลือหลงซุยสีหน้าไม่เปลี่ยนแต่ในตอนนั้นเองบรรพบุรุษตระกูลลิ่งคนหนึ่งที่นั่งอยู่ก็ซัดฝ่ามือใส่หลงซุยในอากาศทันที บังอาจเฟิงมู่เฉินที่เตรียมพร้อมมานานแล้วก็แค่นเสียงเย็นชาลงมือขัดขวางการโจมตีนี้ทันทีปังฝ่ามือใหญ่ของทั้งสองคนปะทะกันอย่างแรงเกิดเสียงดังสนั่นฟ้าพลังกดดันอันแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นถึงกับทำให้โต๊ะประชุมตรงหน้าระเบิดกลายเป็นผุยผงไม่ได้ออกโรงมานานแล้วดูเหมือนชาวโลกจะลืมข้าลิงอูเต้าคนนี้ไปแล้วบรรพบุรุษตระกูลลิ่งเหลือบตามองด้วยดวงตาขุ่นมัวร่างกายหายวับไปจากที่เดิมทันทีเฟิงมู่เฉินแค่นเสียงเย็นชาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยก็เข้าต่อสู้กับบรรพบุรุษตระกูลลิ่งทันทีผลกระทบจากการต่อสู้ของทั้งสองคนน่ากลัวอย่างยิ่งถึงกับฉีกทำลายห้องประชุมที่อยู่ให้ระเบิดออกไปโดยตรงกลายเป็นพื้นราบพรึบๆเงาร่างอันน่าสะพรึงกลัวอีกสามร่างก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนทั้งสามคนนี้มีกลิ่นไอผุพังเข้มข้นอย่างยิ่งล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพยุทธ์ทั้งสิ้นเทพยุทธ์ห้าคนนักบุญยุทธ์ขั้นสูงสุดแปดคนในตอนนี้เฝิงมู่เฉินหลงซุยซือถูหยุนเซียวและคนอื่นๆยากจะถึงขีดสุดใบหน้างามของอินเมี่ยวซีดขาวแต่ในดวงตากลับมีแววไม่ยอมแพ้ตระกูลลิ่งเก่งกาจขนาดนี้เชียวหรือหรือว่าชาตินี้ตนเองจะไม่มีวันได้แก้แค้นแล้วหลงซุยเรียกเหล่าจ้านและคนอื่นๆมาได้แล้วซือถูหยุนเซียวพูดเสียงเคร่งเครียดหลงซุยได้ยินแววตาขยับเล็กน้อยในใจเกิดความลังเลขึ้นบ้างตอนนี้ตระกูลลิ่งตัดสินใจที่จะฆ่าแล้วตนเองเพื่อหลินฟานคนเดียวยืนกรานที่จะต่อสู้กับตระกูลลิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายเหมาะสมจริงๆหรือหมายอย่างไรเสียเขาไม่ใช่คนเดียวแต่ต้องคำนึงถึงต้าเซียด้วยหลงเฟยข้าถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายหลินฟานอยู่ที่ไหนลิ่งเซวีนพูดอย่างเงียบๆในดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหารอันรุนแรงและในตอนนั้นเองเสียงเรียบๆเสียงหนึ่งก็ดังเข้ามาในหูของทุกคนได้ยินว่าพวกท่านกำลังตามหาข้าอยู่